เปรมจิตมีปัญหาอะไรชีวิต
เอ่อ ก็เรื่องสุขภาพ
ปัญหาอะไรนะ
เรื่องสุขภาพครับ
สุขภาพครับ
เปรตปวดที่ไหน
ก็บางทีก็หายใจไม่ออก อะไรอย่างเงี้ย แล้ว
บางทีหายใจไม่ออกครับ
หายใจไม่สะดวก
ค่ะ
ไม่ค่อยจะราบรื่นใช่ไหมวันหนึ่งเป็นกี่ครั้งเดือนหนึ่งเป็นกี่ครั้ง
ค่ะ ก็บ่อย ๆ อะค่ะ
เป็นบ่อยเลยเหรอเป็นมากี่ปีแล้ว
บ่อยๆ
ก็ช่วงหลัง ๆ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณ สอง สองสาม
ตอนนั่งสมาธิจะเป็นหรือไง
ก็ มาช่วง สอง ปีข้างหลังเนี่ยค่ะ เป็นเยอะ
ที่สองปีผ่านมาเนี่ยจะเป็นบ่อยหายใจไม่ค่อยสะดวกเลย
ค่ะ
อ๋อ ไปทำแท้งมากี่คน
ทำแท้งคนน่ะค่ะ หลุด หนึ่ง คนค่ะ
ทำแท้งหนึ่งคนหลุดหนึ่งคนท่านเทวดาไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพการหายใจบ้างไหมครอบครัวก็ ไม่ค่อยจะราบรื่นคุยกันไม่ค่อยจะ
ค่ะ พ่อลูกเขา
ลงล่องลอยกัน
ค่ะ
ท่านเอ๋ยถ้ามีเด็กกันล่ะค่ะให้รู้ว่าลำบากนั่นแหละหนอขาดงานการเงินติดขัดกันละพอเจ็บป่วยหนอก็มารอกันนั่นแหละ
อ่าและพร้อมจะให้เด็กไปเกิดหรือเปล่า พร้อมจะให้เด็กไปเกิดเลยจะต้องทำอย่างไรบ้างจำนวนเท่าไหร่
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละหนอรักษาศีลภาวนาส่งเด็กไปเกิดพอทำได้ไหมกันเล่าแล
ทำได้ใช้เวลากี่วัน
ก็
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ไม่ยากกันนั่นแหละหนาสามสิบวันกันแหละคราทำได้ไหมเล่าเอ่ย
มาตั้ง
ทำได้เมื่อไหร่
ก็ประมาณ ใกล้ ๆ สิ้นเดือนเนี่ยค่ะ ต้องไปเคลียร์ก่อนค่ะ
ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ใช่ไหมจะเริ่มจัดการให้กับวิญญาณเด็ก
มาทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ มาทั้งคู่
อะไรนะ
มา
มาทั้ง
มาทั้งคู่ครับทั้งพ่อทั้งแม่
ทั้งคู่เลยครับหลวงพ่อ
ทั้งพ่อทั้งแม่มาช่วยกันอ้าว
ครับ
ตามนี้
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ไม่รู้ค่ะ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
หญิงกี่คน
หญิงหนึ่งคนชายหนึ่งคนค่ะ
หนึ่งหญิงหนึ่งชาย
ค่ะ
ทำอะไรกันบ้างหายใจไม่ค่อยออกแล้ว
วิ่งเล่นค่ะ
เล่นกันเฉยๆอ๋อวิ่งเต้นกระโดดโลดเต้น
ค่ะ ค่ะ
อ้าวณเวลานี้ไม่ชอบแล้วเพราะหายใจไม่สะดวกจะให้ไปเกิด
ไปค่ะ
ชื่ออะไร
หนูเหรอคะ
ทั้งสองคน
หนูชื่อน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลกับอะไร
มิน่าล่ะแม่อ้วนจัง
ผู้ชายเหรอคะ แม่อ้วนแม่กินเยอะไม่ได้เกี่ยวกับน้ำตาลเลยบอกว่าหนูชื่อน้ำตาลแม่ถึงอ้วนแม่กินเยอะเอง
หิวทันทีเลย
ใช่
<chuckles>
พูดน้ำตาลปั๊บมันเลือดขึ้นเลย
หนูไม่ทำอะไรมาโทษหนูเลยอ่ะ
ไม่ๆ
เออ
ไม่ได้โทษลูก
อ้วนเองใช่ไหม
อ้วนเองกินเองกินเยอะเอง
เออ เนี่ยเขาแค่พูดน้ำตาลก็น้ำลายไหลแล้วอ่า
ใช่ แม่
ใส่ร้าย
ใส่ร้ายเลย
อย่ามาโทษกัน
ใช่
อ่าโอเคน้ำตาลกับอะไร
อ๋อเป็นผู้ชายค่ะหลวงตา
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อสมชายก็ได้ค่ะจะง่ายเดี๋ยวแม่ก็หิวอีกค่ะ
อย่าไปพูดของกินของกินแล้วมันหิวอีก
อุตส่าห์ว่าจะบอกว่ากุ้งเดี๋ยวแม่ก็น้ำไหล
อ้าวกินอะไรน้ำตาลกับสมชาย
กินข้าวก็ได้ค่ะหลวงตา
ข้าวอะไร
ข้าวผัดก็ได้ค่ะข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก็ได้ตำพวกข้าวข้าวผัดกะเพราอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นก็ได้ค่ะผัดไทย
เอ้ยพอแล้ว
ก็กินได้เหมือนแม่ ขนมจีนน้ำแดงก็อร่อยอร่อยมีตีนไก่ลอยอะหลวงตา
เออมันกินทุกอย่างอยู่แล้วไอ้หุ่นแบบนี้
ค่ะ
เรียบร้อยน้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาอะไร
แต่ชุดเด็กผู้หญิงกับชุดเด็กผู้ชายค่ะ
หนึ่งเด็กหญิงหนึ่งเด็กชายหกห้าถึงเจ็ดขวบ
ค่ะ
ทั่วไปปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
ไปปลาหมอ สิบตัวปลาไหลสิบตัวพอแล้วสองคนค่ะ
หมอสิบไหลสิบสังฆทาน
ค่ะ สองชุดค่ะหลวงตา
ไหวไม่ไหว
ไว้ค่ะ
ไปค่ะ
ไหวโอเค
หลวงตา หนูขอเครื่องสำอางสักหน่อยหนูทนแม่ไม่ได้
หนึ่งชุดแต่งหน้า
ค่ะ
โอเคหนึ่งชุดแต่งหน้า
แม่ไม่ยอมแต่งหน้าเลย
มันเอาแต่กิน
นอน
เนาะ
กลน ดังบน แล้วก็กิน
อ่าดีแล้วเขาไม่รักสวยรักงามก็ดีแล้วไง
นอนบนกลนกินหม้อถูกเลยแม่นอนบนกลนกิน แม่หนูเลย
เหรอ ครบเหรอ
ค่ะ นอนกลนบนแล้วก็กิน
อ่าโอเคดีแล้วเสวยสุขเสวยสุข
หัวเราะ ชอบใจ
เรียบร้อย ไปได้
ขอกอดหน่อยได้ไหมคะ?
ได้ อื
แถมแถมแถม
ม
ก่อนจะก่อนจะบายบายกัน
อะไรมันยังไม่ถึงวันแม่แห่งชาติเลยอ่ะหลวงตา
ไม่ วันจะส่งลูกไปเกิดแล้วไง
อ๋อ มันจะส่งลูกไปเกิด
ใช่แล้ว
คิดว่าเราจะได้ไปเกิดนะ
เออมันจะได้ไม่ต้องตีกันต่อไป
โอเคแม่ไม่ต้องร้องไห้กินเผื่อหนูด้วยนะ แม่หนูชอบกิน อ่ะ ละครน้ำเน่าอีกแล้วแม่ ไม่ต้องร้องไห้หรอกแม่เรารักกันนะแต่หลวงตารู้แล้วแหละ รักจนฆ่ากันตายอ่ะ
ไม่ต้องแซว
น่าหลวงตานะ
ไม่ต้องไปแซว คนเราอาจจะผิดพลาดได้ บัดนี้ฟื้นตื่นแล้ว
จ้า
ว่าไม่ทำผิดอีกแล้ว
จ้าแม่ได้ยินไหมแม่ตั้งใจบวชให้หนูไปเกิดนะไม่ต้องร้องไห้นะเราจะไม่มีกรรมต่อการแล้วนะแม่จะได้กินอิ่มมากมากเลย
อ้าว
ไม่ต้องร้องไห้แม่ไม่ต้องร้องไห้นะ
ไปได้
จ้า หลวงตา หมดแล้วเหรอคะ
หมดแล้ว
จ้าหลวงตาหลวงตาก่อนนะคะหลวงตา
โชคดีได้ไปเกิด